สวัสดีค่ะ พบกันทาง PD Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ ที่จะพาท่านผู้ชมที่กำลังติดตามทาง PD Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อย่างที่บอกนะคะ เป็นนโยบายของรัฐมนตรีท่านตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ มีโครงการพาน้องกลับมาเรียนเป้าหมายของกศน.อำเภอปลวกแดงของเราก็มีอยู่ท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนักเรียนที่ต้องติดตาม ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับน้องที่จะต้องพาน้องกลับมาเรียนตามโครงการของท่านรัฐมนตรี เดี๋ยวเราไปติดตามน้องๆและเดินทางไปที่บ้านของเขากันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราใกล้จะถึง ที่พัก บ้านของนักศึกษาของเราแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วิวทิวทัศน์ เส้นทางที่เราจะไปหานักศึกษาคนที่ เป็นกลุ่มเป้าหมายจุดเป้าหมายของเรานะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ เด็กๆนักศึกษาเนาะ
ก็เหนื่อย เหนื่อยจริงครับ เหนื่อยมากครับ
มันงานหนักเหรอ
มัน
แล้วมันหยุดวันไหนวันอาทิตย์วันเดียว
วันอาทิตย์วันเดียว
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันเนาะ อันนี้คือโครงการพาน้องกลับมาเรียน ก็คือที่ผอ.กับครูโอมาเนี่ย จะชวนหนูกลับไปเรียนต่อให้จบลูก
แล้วหนูว่าหนูจะจบนี้หนูก็จะกลับไปเรียน
ไม่เรียนด้วยควบคู่กันไป ได้ทำไมจะไม่ได้ลูก เวลามาหาเนี่ยจะได้รู้ว่ามาจริงสวัสดีค่ะคุณพ่อ เอา ทำขนมส่งเหรอคะ เสร็จ
ต้องขอขอบคุณท่าน รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการด้วยครับ แล้วก็คุณครูผอ.สกศนด้วยนะครับ ที่พยายามทำให้เด็กมีอนาคต
ขอบคุณผอนะครับ
จ้าจ้าค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพ่อขอบคุณมากโด ตั้งใจเนาะต่อไปเนี้ย เปิดเรียนพฤษภาคม
พฤษภานะครับ
ค่ะ16 พฤษภา เปิดเรียนเนาะเอาสัปดาห์แรก
ครับ
ลุยเลย